สวัสดีผู้ที่ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคน แล้วก็สวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกนี้ก็คือเราจะมาพูดถึงเหรียญ LUNA นะครับผมแล้วก็ LUNC ที่ช่วงนี้มีราคาที่ลดลงนะครับ แล้วก็ช่วงที่2นะครับเราจะมาพูดถึงโดควอนนะครับผู้ก่อตั้ง Terraform Lab ได้รับหมายจับนะครับจากทางการเกาหลีใต้ เกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายตลาดทุน กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม มาดูกราฟ LUNC จาก Bitkub Exchange กันก่อนนะครับ LUNC นะครับราคาล่าสุดอยู่ที่ 0.0107 บาท ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 0.0134 บาท และราคาต่ำสุดที่ 0.0094 บาท มาเข้าสู่ช่วงข่าวกันเลยนะครับ Terra Luna Classic นะครับหรือ LUNC แซงหน้าชิบะอินุ Terra Classic นะครับเป็นเวอร์ชันเปิดตัวของโดควอนนะครับที่สร้างกระแสบนทวิตเตอร์เมื่อเร็วๆนี้ ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับบนแพลตฟอร์มโซเชียลในสัปดาห์ที่ผ่านมา KuCoin นะครับ Exchange Crypto ที่รู้จักกันดีนะครับ จากการให้บริการของ Victoria ได้ประกาศ 10 อันดับแรกนะครับของคริปโตเคอเรนซีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดโดยการค้นหารายสัปดาห์ เป็นครั้งแรกนะครับในช่วงหนึ่งที่ชิบะอินุนะครับต้องก้าวลงจากตำแหน่งโดยไม่เต็มใจ เหรียญ 10 อันดับแรกนะครับจากการค้นหายอดนิยมประจำสัปดาห์ ใน KuCoin Trending Coin นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ LUNC นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Shiba BTC ETH ETC Cake USTC RVN Atom และก็ Bridge เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ระบบนิเวศของ Terra Luna ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การล่มสลายของ Stablecoin UST อย่างไรก็ตามนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนราคาของ Luna Classic นะครับก็ได้เพิ่มขึ้น 188%หลังไม่กี่เดือนจากการล่มสลายของระบบนิเวศ Terra Luna Classic ก็ได้ค้นพบความนิยมใหม่ ดังนั้นโทเค็นจึงมีราคาจาก 0.00096 ดอลลาร์ เป็น 0.00058 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะครับ การเพิ่มขึ้นนี้เป็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้น ราคาของ LUNA และ LUNC ได้ลดลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ LUNA เวอร์ชันใหม่นะครับเข้าสู่ตลาด ขณะที่เวอร์ชันเก่านี้ยังคงใช้ชื่อภายใต้ LUNC ราคาทั้งสองนะครับสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ราคาทั้งสองนะครับก็ได้ลดลงอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับในสัปดาห์นี้ และเร่งขึ้นในช่วงเช้านี้นะครับผมจากข่าวข้างต้น ในขณะนี้นะครับราคาของ LUNC นี่ได้ลดลงไม่น้อยกว่า 23% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาอยู่ที่ 0.00027 ดอลลาร์ และราคาของ LUNA นะครับได้ลดลง 40% ราคานี้ลดลงเหลือ 2.75 ดอลลาร์ LUNA และ LUNC ดิ่งลงนะครับหลังจากที่มีข่าวอัยการเกาหลีใต้นะครับยื่นหมายจับให้โดควอนนะครับและคนอื่นๆต่อศาล ราคาของ LUNA และ LUNC ก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลของ TradingView LUNA นะครับลดลงมากกว่า 20% ภายใน 2 ชั่วโมง เหลือ 2.66 ดอลลาร์ ในขณะนี้นะครับก็ลดลง 40% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มาสู่ช่วงที่ 2 นะครับ เกาหลีใต้สั่งจับกุมโดควอน โดควอนถูกทางการเกาหลีใต้นะครับตามล่า ปัจจุบันนะครับตอนนี้อาศัยอยู่ในสิงคโปร์นะครับ โดควอนเนี่ยถูกถามคำถามนะครับว่าเขาเนี่ยพิจารณาอยากจะกลับบ้านเกิดที่เกาหลีใต้หรือไม่ แม้คำตอบจะคลุมเครือนะครับแต่โดควอนนี่ยังกล่าวอีกว่าทางการเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้ติดต่อเขามาเลย อย่างไรก็ตามนะครับ ตารางต่างๆได้เปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากทางการเกาหลีใต้เนี่ยได้ออกหมายจับโดควอน CEO ของ Terraform Lab นะครับอย่างเป็นทางการ ตามที่ชอซังกุกนะครับอัยการของสำนักงานอัยการเขตภาคใต้ของกรุงโซลนะครับได้กล่าวว่าการละเมิดกฎหมายตลาดทุนเป็นหนึ่งในข้อกล่าวหานะครับที่ร่วมอยู่ในหมายจับ เจ้าหน้าที่งดเปิดเผยข้อกล่าวหาอื่นๆนะที่โดควอนต้องการ อย่างไรก็ตามนะครับ เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตำรวจเกาหลีใต้จะขอใบแดงสากล โดควอนนะครับผู้ก่อตั้ง Terraform Lab ได้รับหมายจับนะครับอย่างเป็นทางการจากเกาหลีใต้ เกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายตลาดทุน ตามรายงานของบลูมเบิร์กนะครับศาลในกรุงโซลได้ออกหมายจับสำหรับโดควอนและอีก 5 คนนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับอาศัยอยู่ในสิงคโปร์ โดควอนนะครับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกคอกนะครับหลังจากที่เหรียญ Stablecoin Terra USD นะครับของเขานี้ล่มสลายในเดือนพฤษภาคม ส่งผลทำให้โทเค็นของ Luna เนี่ยน้องสาวลดลงอย่างน่าประหลาดใจ อย่างไรก็ตามนะครับอัยการเกาหลีใต้ได้บุกเข้าไปในบ้านของแดเนียลชินนะครับผู้ก่อตั้ง Terraform Lab ในข้อกล่าวหากิจกรรมที่ผิดกฎหมายเบื้องหลังการล่มสลายของ Terra และในตอนนี้อัยการของกรุงโซลนะครับได้เรียกเก็บเงินอย่างเป็นทางการแล้ว โดควอนก็ยังไม่แสดงความร่วมมือแต่อย่างใดท่ามกลางปัญหาทางกฎหมายนะครับเหรียญ Terra Luna Classic นะครับกำลังเผชิญกับวิกฤตของตัวเองหลังจากเพลิดเพลินกับชุมชนที่น่าทึ่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ตามรายงานของเกาหลีใต้นะครับ วันนี้ทีมงานสืบสวนประกอบด้วยอัยการ 5 คนนะครับ ภายใต้สำนักงานอัยการเขตใต้ของกรุงโซลได้ยื่นคำร้องต่อศาลกรุงโซลนะครับ เพื่อต่อต้านโดควอนผู้ก่อตั้ง Terra และนิโคลัส พาเทียส สมาชิกในทีมผู้ก่อตั้ง Terraform Labs และพนักงานหมายจับอีก 7 คน ผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งติดค้างในสิงคโปร์รวมทั้งฮันมอ รายงานระบุว่าเนื่องจากโดควอนและผู้อื่นๆนะครับที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์อัยการเกาหลีใต้จึงวางแผนเพื่อให้แน่ใจว่าโดควอนเนี่ยสามารถถูกจับกุมตัวได้ โดยใช้มาตรการต่างๆ เช่น หมายแดงของอินเตอร์โพลและการทำหนังสือเดินทาง ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมนะครับ มีรายงานว่าอัยการเกาหลีใต้กำลังหารือถึงความเป็นไปได้ในการทำงานร่วมกับอินเตอร์โพลเพื่อออกหมายแดงส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ ข่าวในวันนี้นะครับอาจจะทำให้เหรียญ LUNA และ LUNC หรือในตระกูล Terra นะครับอาจจะลดลงในช่วงนี้นะครับ ถ้าจะเข้าซื้อก็พิจารณาดีๆแล้วกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็มาดูราคาของ LUNC นะครับจาก CoinMarketCap กันก่อนนะครับ ราคาสินะครับ ราคาซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 0.0107 บาทนะครับ โดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ 42,529 ล้านบาท โดยลดลง 18.8%นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap นะครับ ตอนนี้อันดับที่ 32 นะครับ โดยมีมูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ 65,899 ล้านบาท และมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 6.15 ล้านล้านโทเค็น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆ จากข่าวสารต่างประเทศ Bitkub Exchange แล้วก็กราฟสวยๆ จาก CoinMarketCap ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก่อนจะเข้าซื้อขายนะครับ ก็ควรทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญคริปโตแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ